มีอยู่บ่คะทางใด 6 โมงเช้าครึ่ง ยังมืดแบบนี้อยู่ 6 โมงเช้านะคะ ป้ากำลังย่างไปขึ้นรถค่ะ ขึ้นรถที่ป้ายรถบัส มาแล้ว มาแล้ว ทันบ่ 6 โมง 40 แล้วค่ะ ปานเวลา 6 ทุ่ม มืด 7 โมง 15 แล้วค่ะ วิดีโอ วิดีโอ พอดีเห็นเพื่อนร่วมงาน มื้อนี้ค่ะ ฟ้ายังมืดอยู่ บางอาทิตย์ก่อนนี่ยังแบบ 6 โมง 45 นั่น สว่างออกมาแล้วนะ มื้อนี้ยังสีมืดๆ อยู่ แต่ว่าอากาศมันบ่ค่อยดีนะคะ มื้อนี้จะฝนตก มาถึงที่ทำงานแล้ว เฮ็ดงานเพิ่นละค่ะ จนฮอดเกือบ โอ้ เกือบ 5 โมงแลงฮอดบ้านค่ะ พอฟ้าก็สิเป็นประมาณนี้ ก็สิใกล้สิมืดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเข้าหน้าหนาว อากาศมันแบบบ่ดีนำนะคะเนาะ แล้วก็เวลาสว่างจะแป๊บเดียว บ่โดนก็มืดค่ะ อีกจักหน่อยนี่เดือนสิ้นปีนะคะ ประมาณ 9 โมงเช้าค่อยจะแจ้งค่ะ 9 โมงเช้าก็จะแจ้งประมาณนี้ค่ะ เริ่มงานก่อน งานของวันนี้ เบิ่งบรรยากาศด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ ฤดูหนาว เหมือนลมหนาว ลมหนาวเอาหนาวมาส่งนะคะ คันคือบ้านเฮา ภาษาบ้านทางภาคอีสานปานเนาะค่ะ ต้นนี้ยังใบสีเขียวอยู่ บางส่วนก็สีเหลืองแล้ว ลมดีขนาดค่ะ อากาศก็เย็นอยู่ค่ะ แต่เฮาย่างมันเหมือนการออกกำลังกายเนาะ มันก็สิบ่หนาว มันก็จะพอดี ต้นนี้ <laughs> เบิ่งดูค่ะ หน่วยคล้ายๆ หมากเกาลัดล่ะค่ะ บ่รู้ว่าผู้ใดเคยเห็นหมากเกาลัดที่เป็นชนิดที่แบบหนามๆ หนามแบบนี้นะคะ หนามห่างๆ บ่แม่นหนามเป็นขน หล่นเต็มดินเลยค่ะ นี่ ถ้าหล่นใส่หัวก็สิบ่เจ็บหลายนะคะ แต่ว่ามันก็มีหนามอยู่แหละ <laughs> รู้สึกว่ามันจะหล่นลงเรื่อยอยู่ บ่แม่นนกมันเคยได้อาหารบ่ค่ะ มาบินลงต่อหน้าเลย ไปย่างมาเนี่ย โอ้ย ป๊าด เบิ่งดูค่ะ ลมไหมค่ะ เฮ้ย ฤดูใบไม้ร่วง อย่างคักเลยค่ะ เย็นเซียเซีย <laughs> เดี๋ยวเลิกงานมื้อนี้อยากไปซื้อกบมาอ่อมอยู่ค่ะ อ่อมใส่ผักกะแยงไหมค่ะ ใส่ปูนาคือสิแซ่บเนาะ แต่ว่าคันกินกบทางนี้กับกินปูทางนี้ มันก็มาจากทางเวียดนามหั้นแหละค่ะ มาทางจากเอเชียน่ะ มันคล้ายๆ บ่แม่นกินของแท้ คันปูก็เป็นปูอีหยังบ่นี่ คล้ายๆ คล้ายๆ ปูหินนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นปูนาก็เป็นโตบ่คือบ้านเฮา จะกินปูก้ามโค้งสีม่วงๆ นะคะ แกงใส่กบใส่ผักกะแยง แต่ว่าจะแวะซื้อผักกะแยงอยู่ค่ะ ก็บ่รู้ว่าเลิกงานแล้วสิเป็นอาการทรงใดนะคะ เบิ่งนกนะคะ โอ้ย น่ารักจังเลย คันเป็นกบนี่ เขาก็ลอกหนังค่ะ มันก็บ่คือกบ <laughs> ไปละ ไปละ ก็จะเดินเข้าไปหาสักหน่อย ค่ะ บรรยากาศ ปาเอาฮ่มมานี่กันฝนนี่ก็บ่รู้สิซอยได้บ่เด้อ คันลมปานนี้ ฮ่มปาก็ยังเอาสีชมพูมาอยู่ เพราะมันเบา เพราะมันเบาแล้วมันก็ลมพัดได้บัดนี้ อยากกินแกงกบใส่ผักขะแยงหอมๆ ใส่ข้าวเบียร์ ข้าวม่านะคะ โขลก ตำใส่ตะไคร้ ข้าวเบียร์ พริกแห้ง อ้วนรั่ว เอาข้าวเหนียวคุย มื้อนี้ปาได้เนื้อบ่ายข้าวค่ะ เนื้อบ่ายข้าวมากิน ประมาณหกเจ็ดคำนี่แหละค่ะ บางมื้อบ่ห่อข้าวมาค่ะ อดเอาไปกินบ้านเอา สั่นใส่บัดนี้แนวกิน <laughs> เบิ่งเด้อค่ะ นกแล้ว วิถีของนกกับวิถีของปลา เรามาอยู่อากาศเย็นๆ นะคะ ไปต่อ ใบไม้หล่นเต็มเลย ทางนี้ก็ อากาศเป็นแบบนี้เนาะค่ะ แต่ว่าเมืองไทยนี่พายุค่ะ พายุฝน ฝนสิแบบปลายฝนต้นหนาว ก็จะเป็นพายุมาเนาะค่ะ ได้ยินว่าทางขอนแก่น ทางเมืองหยังนะ เมืองพล บ่แม่น ทางชนบทค่ะ อำเภอชนบทเนาะ น้ำท่วมหลาย กะเนาะค่ะ รู้สึกว่าบ่เคยเห็นท่วมหลายปานนี้ บ่เคยเห็นว่าขอนแก่นจะหนักหลายปานนี้นะคะ เบิ่งความลมนะคะ <laughs> ลมแบบนี้แหละค่ะ อยู่กันแบบนี้แหละค่ะ คนทางยุโรปยามหนาวนะคะ แขนนี่ มือนี่เย็นแล้ว โปรเจกต์ปาสิเฮ็ดเตียงนั่งอยู่ไฟนะคะ นอนอยู่ไฟ กำลังเดินหน้า อยู่ไฟในเมืองนอก ในเมืองหนาวนะคะ คือสิอุ่นมีแฮงดี มันจะได้ทำให้เลือดลมวิ่งดีนะคะ พอดีมันมีโอกาสแล้วบ้านมันเฮ็ดได้นะคะ ในการที่เราจะแบบสร้างเตียงว่าเรามีพื้นที่ข้างนอกจักหน่อยอยู่นะคะ นั่นแหละนะคะ โอ้ย โอ้ย เย็นแล้ว เดี๋ยวเข้าไปในตึกแล้วค่ะ เจอกันใหม่พาร์ทหน้าค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ มาเบิ่งข้าวพักเที่ยงก่อนเด้อ มันเวิร์กเด้อค่ะ มันใช้ได้เลย ถ้าเราออกนอกสถานที่เนาะค่ะ บ่ได้เป็นนั่งกินเป็นกิจจลักษณะ เวลาเราอยู่ในรถก็กินได้ เวลาเดินก็กินได้ ถ้าเราห่อมาจั่งซี้นะคะ แล้วมื้อหน้าสิเฮ็ดปั้นข้าวจี่มาอยู่ แต่ว่าสิบ่ มันสิเย็น มันก็เย็น เย็นคือเก่าล่ะค่ะ ได้กินแต่อาหารเย็นเนี่ยนะคะ สอดไส้เนื้อ บ่ได้ปรุงกระเทียมหยังเลยค่ะ ใส่ซอสแม็กกี้อย่างเดียว ปั้นบักใหญ่เด้อค่ะ แต่ว่าพอบีบแล้วมันก็แน่นเนาะ อยู่ได้ทั้งวัน แต่มื้อบ่กินก็มีนะคะ มาเฮ็ดงานก็บ่ได้เอามา บ่ได้ห่อแนวกินมา อันนี้ก็หนักอ่อนหย่อนเด้อค่ะ หนักหน้อยหนึ่ง เบิ่งบรรยากาศค่ะ ป๊าด เดี๋ยวไปต่อนะคะ บ่รู้สิได้ภาพหยังมาฝาก <laughs> จะไปดูกบที่ร้านเอเชียด้วยกัน ปาเคยซื้ออยู่ค่ะ กบมัน เขาลอกหนังมา ปาก็บ่รู้ว่ามันเป็นกบหรือมันเป็นอิหยัง แต่มันก็สิกบแหละเนาะ มันก็กบนั่นแหละ เขาเขียนว่ากบอยู่ มันมาจากเวียดนามค่ะ ลอกหนังออกแล้วขาวจั๊วะเลยค่ะ เพราะว่าปกตินี่กินกบเนี่ย บ่เคยกินแบบลอกหนัง กบมันต้องมีหนัง มันถึงจะเหมือนกบเนาะ <laughs> ลางคนก็สิลอกหนังออกเองนะคะ แต่อันนี้เขาลอกมาให้เรียบร้อย เขาเฮ็ดโตงามเลยค่ะ โอเคค่ะ เจอกันพาร์ทหน้าค่ะ คนอยู่นี่มักย่างอีหลีค่ะ ย่าง เขาชอบเดิน ขนาดว่าอากาศบ่ดีก็มักเดินค่ะ ยิ่งอากาศดีแฮงมาย่างกันคัก อพาร์ตเมนต์ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วแต่โซนนะคะ สูง ตรงนี้สูงมากๆ ค่ะ ตอนนี้ไปยืนอยู่นี่ หลายเมตรอยู่เด้อค่ะ สูงกว่าน้ำ หลายเมตรเติบ สายน้ำผ่าในเมืองค่ะ โอ้โห น้ำตก น้ำหลาก อพาร์ตเมนต์อยู่แถวนี้ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วค่ะ เอาห่วงยางมาขี่นี่ไหลหลิ่วเลยค่ะ ไม่รู้จะไปตกไหนนะเนี่ย น้ำเป็นตาย้านคักค่ะ ตรงนี้มันใกล้ช่วงน้ำตกมาค่ะ มันก็จะแบบไหลไปแบบ ดูไหลนิ่งๆ แต่ไหลหนักอยู่ค่ะ น้ำมันหลาย เป็นเวลา 6 โมงเช้าของมื้อใหม่แล้วค่ะ มื้อวานเนี่ยที่ปาบอกว่าจะไปซื้อกบมาแกงอ่อมตอนเลิกงานนะคะ พอทีนี้เลิกงานแล้วเตรียมบัตรมาไว้ในถุงกระเป๋าเสื้อนะคะ เพื่อที่มันจะเอาง่ายๆ เวลาไปซื้อของนะคะ เราก็เตรียมบัตรไว้หม่องที่เราจะจกหาง่ายนะคะ แล้วทีนี้ <laughs> เกิดคิดได้ว่าบัตรหมดอายุค่ะ บัตรหมดอายุไปเมื่อ 2 อาทิตย์กว่าที่แล้ว แต่ทีนี้โทรไปหาแบงก์ แบงก์เขาบอกว่าให้ไปเฮ็ดในเน็ต ก็เลยพอแต่คุยกับแบงก์แล้ว <laughs> บ่เฮ็ดทันทีค่ะ ก็ลืมมาผัดมาประมาณ 4 มื้อ <laughs> เอาบัตรมานำ แต่ว่าบัตรนี่ใช้บ่ได้ ใช้ได้บางร้านที่แบบว่าจ่ายด้วย เขามีแอปพลิเคชันเนาะ จ่ายด้วยวิบที่บ่แม่นรูดบัตรนะคะ แต่ว่าปาบ่ถนัดใช้ แล้วทีนี้ก็เลยพอเอาบัตรออกมาแล้วนึกได้นะคะ ก็เลย โอ้ย บ่ได้ช้อปปิ้ง บ่ได้ซื้อของเลยค่ะ กลับมาบ้านมากินแนวกินที่มีอยู่บ้านค่ะ มาอ่อมเนื้อใส่ผักชีนะคะ อันมื้อนี้ก็มื้อใหม่แล้ว เฮ็ดเป็นไดอารี่ไปเลยค่ะ คลิปปาแหม บ่ได้อัปเดต บ่ได้อัปโหลดทุกมื้อนะคะ เพราะว่ามันบ่พร้อมเลย เฮ็ดคลิปไว้ให้เจ้าของเบิ่งนี่ล่ะ ยามไปได้มาได้เนาะค่ะ คันยามไปบ่ได้ก็สิได้มาเบิ่งคลิปเก่า เออ ตอนนี้เฮา ช่วงนี้เฮาเฮ็ดหยังอยู่ เฮาเป็นจั่งใดนะคะ ไปได้มาได้ ไปเฮ็ดงาน ช่วงบ่ได้เฮ็ดงาน ช่วงตกงานก็มีนะคะ นั่นแหละค่ะ ปาเพิ่งได้งานบางช่วง ประมาณเกือบ 3 เดือนแล้วค่ะ ได้งานช่วงโควิด ตอนนั้นยังไม่ได้วัคซีนด้วยซ้ำ แต่ว่าคนอื่นเขาได้วัคซีนแล้ว มีตัวเราที่ยังไม่ได้วัคซีน ปาก็ถามคนที่โทรมาหาปานั้นว่า ฉันยังบ่ได้วัคซีนเด้ พวกเธอคือจะรับฉันเข้าเฮ็ดงาน บ่เป็นหยัง <laughs> เธอบ่ได้รับวัคซีนบ่เป็นหยัง แต่ว่าคนที่เธอจะไปหา หรือว่าลูกค้าที่เธอจะไปติดต่อ พวกฉันเนี่ยรับวัคซีนกันหมดแล้ว โอ้โห โอเค โตเขาปลอดภัย แต่โตปายังบ่ปลอดภัยนะคะ แต่ว่าเฮาก็ป้องกันดีที่สุดแหละ จนผ่านพ้นมา จนได้รับวัคซีนแล้ว ขณะนี้สองโดสนะคะ โดสที่สามกะกำลังจะมา แต่ว่าอาจจะบ่ได้ทุกคนนะคะ อาจจะได้เป็นบางกรณี แล้วก็เริ่มส่องตั๋วเครื่องบินไปเมืองไทยนะคะ เดี๋ยวปาขึ้นรถกันค่ะ รอรถสักแป๊บ โอ้ย 6 โมงเช้า มืดตื้อๆ เลยค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ทรงจะบ่มีฝนหลายค่ะ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ สบายเลย เดินสบาย พื้นแห้งนะคะ เจอกันพาร์ทหน้าค่ะ สรุปแกงอ่อมกบต้องรอไปก่อนนะคะ เจอกัน โอ้ ปาปิดคลิปเลยแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณการติดตามใหม่ๆ นะคะ <laughs> เด็กอันต่ำกว่า 18 นี่บ่เหมาะกับอันคลิปที่ปาเฮ็ดปานใดนะคะ อันถ้าแม่นสมัครเองนี่ เด็กน้อยนี่ ถ้าเอาอายุความเป็นจริงนี่ก็สิ <laughs> บ่ได้เห็นคลิปปานะคะ เพราะว่าคลิปปานี่ตั้งอายุเนาะค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ